จากอะไร ตาสัมผัส คือสัมผัสทางหกอายตนะ ถ้าไม่มีสัมผัสเนี่ยพอใจเกิดไม่ได้ โยมจะพูดความพอใจในโลกเนี้ยโดยเว้นจากอายตนะเนี่ยเป็นไปได้ไหม ความพอใจที่โยมพูดคุยกันในโลกเนี่ยเช้าจดเย็นเนี่ยเช่นอะไร กินอาหารอร่อยทางลิ้น ไปฟังเพลงมาเพราะทางหู ดูหนังมาสนุกทางตาใช่ไหม <laughs> กลิ่นหอมทางจมูกอย่างเงี้ย ต้องผ่านอายตนะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง พระเจ้าจึงบอกเลยใครจะบัญญัติเวทนาโดยปราศจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เห็นนะ <laughs> พระเจ้าเนี่ยสุดยอดมากเลย คือบัญญัติอะไรธรรมะประเภทโลกุตระนี้นะ บัญญัติแล้วใครเถียงไม่ได้เลยนะ แต่นั้นเวลาโยมไปคุยกับ